เธอคือเทวดาเทวดา
เอ้า โบ๊ท
อรุณสวัสดิ์ครับสำลี
นี่นาย
หนึ่งสอง
นี่นายมาทำไมแต่เช้าเนี่ย
อ๋อคือโบ๊ทอยากตื่นมาแล้วเห็นหน้าสำลีเป็นคนแรกอะครับ
โอ้ยแล้วที่เดินมาในหลับตามาหรือไง นี่ มาเช้ากว่าเราอีกอะ
เฮ้ยใจเย็น
ๆอ้าว น้องโบ๊ท
เอ้าโหสวยมาแต่เช้าเลยนะครับพี่ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
เฮ้ย โอ้โหนี่เกิดมาไม่เคยถ่ายรูปไงเหรอ
ใจเย็นสาธุ
เออโบ๊ทแต่ความจริงแล้วเนี่ยโบ๊ทไม่ต้องมาเช้าขนาดนี้ก็ได้นะเกรงใจอ่ะ
โหไม่เป็นไรสำลีโบ๊ทเต็มใจ
หมายถึงเกรงใจสำลีบ้างอะ
อ้าวน้องสำลีนี่คนเป็นแฟนคลับเนี่ยเขาต้องเกาะติดสถานการณ์ไอดอลเขาทุกความเคลื่อนไหวเลยสิครับ นี่ยังไม่เคยมีแฟนคลับใช่ไหมคงยังไม่ชินเลยสิ
เอ๊ะเรียกเรามามีอะไรเหรอ
มานี่เลยพวกมึงจะให้มาดูของกวงนี่
จะบ้าเหรอของเราก็มี
อีกแล้วพูดให้เคลียร์ได้ไหมว่าดูอะไร
กวงหมายถึงให้มาดูโทรศัพท์มือถือไฮโซที่กวงมีแล้วมึงไม่มี
โอ้โหหน้าจอทัชทันเดอร์มันมาจากไหน
นี่ touch screen ไว้
ก็นี่ไง
หน้าจอรูปศิลปินทัชทันเดอร์ศิลปินคนโปรด
โอ้โหรู้ไปหมดเลยนี่นั้นนอกจากทัชทันเดอร์นะเว้ยฟังเพลงได้ด้วย
ไหนฟังสิ
ฟังเพลงแล้วนี่ยังดูหนังได้ดีอีกด้วย
ไหนดูสิ
นอกจากดูหนังฟังเพลงนะเข้าเน็ตเล่นเกม Facebook WhatsApp Tax on Foursquare ได้ทั้งหมดเลยเว้ย
ก็เล่นอยู่คนเดียวแล้วคนอื่นเขาจะรู้ไหม
ให้กูเล่นบ้าง
เสียใจพวกมึงไม่รู้เรื่องเดี๋ยวกูพังกูไม่ให้เล่นเว้ย
เฮ้ยแล้วโง่หรือไง
ไม่ได้ว่าโง่แค่พวกมึงเนี่ยไม่มีปัญญาทำกูพังแน่นอนไอ้โง่ไม่ให้เล่น
แล้วเรียกมาทำไม
มาดูความเจ๋งกวงไงง้อ
อ๋อเรียกมาเพื่อจะอวดว่าตัวเองน่ะเจ๋งกลางเหนือกว่าคนอื่นอีกแล้ว
เชิญเจ๋งไปคนเดียวเถอะ
นั่นเห็นไหมน่ะ เขาเดินหนีไปอีกแล้วเนี่ยคุ้นๆบ้างไหม
คุ้นคุ้นไว้ แต่ว่ากวงไม่สนไว้กวงหลอกกวงรวยกวงเจ๋งกวงไม่แคร์สื่อไว้งอ
ไม่ต้องห่วงครับโบ๊ทสัญญาว่าโบ๊ทจะอยู่ไกลๆคอยถ่ายรูปสำลีลงเว็บแฟนคลับเท่านั้น <laughs> สัญญาโบ๊ทจะไม่ทำให้สำลีอึดอัด
โอ้โหแต่ที่แน่ๆตอนเนี้ยฉันน่ะอึดอัด
โอ้โห นี่มีทำเว็บแฟนคลับให้ด้วยเหรอครับ แบบนี้ก็ต้องมีลงรูปครอบครัวใช่ไหมก็ต้องมีรูปคุณพลอยใสรูปพี่สำรวมโอ้ยนี่จะดังกันใหญ่นะเนี่ย
โอ้ยสำลีพี่ว่าให้โบ๊ทไปเถอะ โบ๊ทเนี่ยดูตั้งใจมากเลย
เฮ้ย ดีมากเลยงั้นงั้นเอาเงินค่ารถไป ดูแลกันด้วยอันนี้นี่
เอาไปเลย
ไปดูแลกันนะไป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 เอาไป
นี่มันจะเกินไปแล้วนะมันเกินไปแล้ว
ใช่มันเกินไปแล้วนะให้ไปโรงเรียนด้วยกันแบบนี้มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้ว
พี่สำรวมเนี่ยมันเกินไปแล้วมีให้เงินด้วยที่กับเรานะมีแต่ด่าด่าด่า
นี่พลอยสายปล่อยให้เป็นแบบนี้จะดีเหรอครับคุณมันเกินไปแล้วนะ
พี่สำรวม เราไปแต่งหน้าเตรียมรอถ่ายรูปลงเว็บแฟนคลับดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
ปลวก ปลวกกินต้นไทรเหรอ
เหยียบปวกสักทีเถอะวะ
พวกมันดูถูกเราอ่ะ
โอ้ยไม่มั้งมันก็แค่ปากหมาหรือเปล่า
เราไม่รู้เรื่องเนี่ยนะ
เราไม่มีปัญญาเนี่ยนะ
บอกว่าเราไม่ไฮโซเนี่ยนะ
ไม่ให้พวกเราเล่นโทรศัพท์เนี่ยนะ
ไม่มั้งเพราะว่ามันเนี่ยหวงของใหม่มากกว่า
แต่เราเป็นลูกน้องคนสนิทนะ
ใช่แล้วจะหวงทำไมอ่ะ
แต่พี่เพชรกับจอก็เป็นเพื่อนสนิทนะทำไมต้องหวงอ่ะ
ก็เขาไม่สนิทด้วยไงเขาชอบอยู่กับตัวเองมากกว่าไง
พี่โก้
อะไร
ไม่ต้องมาพูดมากเลยพวกเรารู้ว่าเองสองคนน่ะมีอะไรกัน ผ่านเรื่องราวอะไรกันมาเยอะ เข้าข้างมันใช่ปะล่ะ
เข้าข้างยังไม่พอยังเข้าข้างหลังแอบกระซิบกันด้วย แบบเนี้ยโอ้ยเพื่อนกันชัดๆไม่เจอตัวเองอะไม่รู้หรอก
ทำไมว่าจะเจออะไรโอ้ยเหตุการณ์เร็วๆนั่นแหละมันไม่ทำกับอ้วหรอกเพราะอ้วเป็นเพื่อนรักมันเข้าใจหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหมมีโทรศัพท์เข้ามา นี่เห็นไหมเห็นไหมแหมนี่ตายยากจริงๆพูดถึงมันโทรมาพอดีเลย รู้ว่าไงว่ากวางเพื่อนรัก ฮะอะไรนะ โอ้ยมีของดีจะอวดให้ว่าไปดูเหรอ
นั่นไงมันเอาอีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้ยน้องโบ๊ทครับ
ครับ
เป็นไงบ้างสนุกป่ะครับไปโรงเรียนน้องสำลีมาเนี่ย
สนุกมากครับพี่ผมรู้จักเพื่อนสำลีเต็มไปหมดเลยทั้งนิดหน่อยแนนโอโบกวางเบ้นหนิงอ้อลำยงประพาสอาถานเง็กคอ
เดี๋ยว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 ไอชื่อหลังๆนี่แน่ใจเหรอว่าเป็นเพื่อนสำลีเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอสไอชื่อหลังๆนี่ใครสาวนี้ไม่รู้จักนะ
อ๋อ ลำยงอาถานประพาสเง็กคอใช่ไหมคือเขาเป็นญาติของนิดหน่อยแนนกวางเบ้นฟ้าหนุ่งหนิงปุ๊กอ๋อนี่ยังมีคุณสมทรงกับคุณประนอมอีกนะครับ
นี่นี่เยอะละเยอะละ นี่รู้จักแค่เพื่อนไม่พอสำลีลามไปถึงญาติญาติเขาเลยเหรอ
รู้จักไม่พอนะครับผมยังเอาทุกคนเนี่ยมาถ่ายรูปลงเว็บอีกต่างหาก มีทั้งสำลีกับคุณครู
โอ้ ฟังดูเป็นเด็กดีเด็กดี
สำลีกับพาลง
ฟังดูเป็นธรรมชาติมาก
แล้วก็สำลีกับห้องน้ำ
ฮะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ละ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตามไปถ่ายสำลีถึงในห้องน้ำเลยเหรอ
คือเราแค่อยากได้ภาพสำลีตอนดึงทิชชู่นิดหน่อยอ่ะให้รู้ว่าเป็นคนประหยัดเฮ้ยแต่แต่ถ้าเกิดสำลีไม่ชอบเราลบออกก็ได้นะ
อ๋ออย่าดีกว่าอย่าดีกว่าพี่ว่าไม่ต้องลบหรอกนะครับน้องโบ๊ทคือเราก็ไม่ได้ตามเขาไปถ่ายในห้องน้ำสักนิดนึงใช่ไหมแล้วมันยังดีด้วยซ้ำไปนะครับพี่ว่าแฟนคลับเห็นแล้วเนี่ยเขาจะได้รู้สึกว่าอ๋อดีซะอีกน้องสำลีสี่เป็นที่เป็นทาง
ของมันได้อยู่แล้วเพราะของเขาฝึกมาดี สวัสดีสิ
หิวแล้วอ่ะ มีอะไรกินบ้างอ่ะ
ข้าวไข่เจียวไหมเดี๋ยวพี่ไปเจียวให้เออ
นี่ครับผมเตรียมมาให้แล้วชุดเบนโตะแบบไทย
โอ้ โอ้
เธอคือเทวดาเทวดาเทว